สวัสดีปีใหม่สัปดาห์เริ่มต้นทำงานนะคะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 4-10 มกราคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมชาวสิงห์จะมีสตินะคะ มีความฉลาดหลักแหลมนะคะ คุณจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตาในการพบปะเข้าหา คนอื่นนะคะ แม้กระทั่งลูกค้าลูกน้องบริวารนะคะ หรือว่าคนที่มารับบริการในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาได้นะคะ มีแต้มต่อนะคะ แก่คู่แข่งนะคะ มีโอกาสที่จะเอาชนะคนที่เป็นคู่แข่งกับเราได้นะคะ สัปดาห์นี้ชาวสิงห์จะมีเรื่องของลางสังหรณ์นะคะ มีซิกเซนส์อาจจะทำอะไรด้วยความรู้สึกลึกๆของตัวเองแล้วบังเอิญประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ สัปดาห์นี้ท่านที่เรียนเรื่องของภาษาเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของการสื่อสารต่างๆ อันนี้ก็ถูกโฉลกมากนะคะ การพูดการเจรจาอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพอาจารย์ พิธีกร หรือว่านักการเมืองบางคนเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ การออกความคิดสร้างสรรค์นะคะ เรื่องของความสวยความงาม นักออกแบบต่างๆ หรือท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวกำลังคิดกำลังสร้างสรรค์ผลงานอยู่เนี่ย ก็จะทำให้ ชาวสิงห์เนี่ยมีไอเดียที่บรรเจิดนะคะ แล้วก็เรียนรู้ได้เร็ว สัปดาห์นี้มีโอกาสเริ่มต้นงาน เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะได้โชคลาภฟุกๆเข้ามานะคะ การเงินอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามี เงินก้อนเล็กก้อนน้อยเข้ามาค่อยๆสะสมนะคะ รวมทั้ง การมองหารายรับพิเศษนะคะ อาชีพฟรีแลนซ์เพิ่มเติม จ็อบพิเศษนะคะ ก็จะทำให้ชาวสิงห์มีรายได้เพิ่มขึ้น เรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ระวังความเครียดเรื่องปวดหัวเรื่องของเส้นประสาท ช่วงนี้อาจจะต้องดูเรื่องของวิตามินเสริมนะคะ ลองปรึกษาแพทย์ดูนะคะ ท่านที่โสดนะคะ อาจจะมีพบรักปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ จะเป็นรักที่ยาวนานจริงจังหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์นะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์เป็นที่แอบปลื้มแอบชอบได้ด้วยนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ถือว่ามีความลงตัว มีความโรแมนติกนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ในเรื่องของชีวิตคู่ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ